สวัสดีครับ ผมปอน Enkronidus วันนี้ผมจะมาสอน Inverse Sonic จากช่องชี้กลางมาที่ง่ามนิ้วโป้งครับ เป็นทริคง่ายๆที่สามารถเอามาใช้แทน Neo Sonic ได้วันหนึ่งครับถ้าคุณสนใจการควงปากกาครับ คุณสามารถกดติดตามได้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปสอนควงปากกาหรือสอนเล่นโยโย่ได้ในทุกอาทิตย์ ซึ่งคุณสามารถทำตามแล้วก็ไปอวดเพื่อนๆได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ โดยท่าที่ควรเป็นก่อนครับคือ Inverse Shadow ในช่องชี้กลางครับท่านี้ถ้าให้พูดตามหลักการแล้วมันคือ Inverse Shadow เลยครับ แต่ว่าที่เรียกว่าเป็น Sonic เพราะว่าปากกามันไม่ได้มีรอบหมุน 1.5 แบบ Shadow ครับ โดยท่านี้เราจะจับปากกากลางๆแท่งครับในช่องชี้กลาง เสร็จแล้วเราจะชาร์จหานิ้วโป้งครึ่งรอบครับ หรือว่าเราจะสามารถเริ่มทำจาก Twisted Sonic ก็ได้ครับ เพื่อเป็นการสร้างแรงเหวี่ยงตอนต้น โดยสิ่งที่เราต้องทำครับจะเป็นการแยกช่องนิ้วเพื่อให้ปากกาหลุดออกมาจากช่องนิ้ว โดยการขยับนิ้วชี้ไปข้างหลัง แล้วก็ขยับนิ้วกลางมาข้างหน้า เหมือนตอนทำ Inverse Shadow ครับ เสร็จแล้วเราก็จะรับปากกาในง่ามนิ้วโป้ง โดยผมเชื่อว่าคนส่วนมากที่ดูคลิปนี้น่าจะทำ Neo Sonic เป็นแล้วนะครับ แล้วก็เราอาจจะงงมากในด้านความรู้สึกทำให้เราทำท่านี้ไปเป็น Neo Sonic แบบธรรมดาแทนได้นะครับ โดยเขามี 2 ทิปที่จะมาช่วยตรงนี้นะครับ ทิปแรกคือให้เราฝึก Inverse Shadow ให้เป็นก่อนครับ พอเป็นแล้วมันก็คือการทำ Inverse Shadow นั่นแหละนะครับ แต่ว่าจะรับในง่ามนิ้วโป้ง โดยลิงก์คลิปสอนท่านี้สามารถดูได้ด้านล่างเลยครับ ทิปที่ 2 ครับ ท่านี้ถ้าดูดีๆนะครับ มันจะเป็นการคล้ายๆเป็นการโยนปากกาจากที่หนีบอยู่นะครับ เข้าไปที่ง่ามนิ้วโป้งตรงๆเลย ลองพิจารณาตามภาพดูนะครับ แล้วก็สามารถลองฝึกตามโดยใช้วิธีนี้ได้ โดยพอเริ่มชินกับความรู้สึกแล้วนะครับ ให้เราเปลี่ยนมาใช้การชาร์จแทนการโยนเพื่อความลื่นไหลของท่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ โดยท่าที่ควรเป็นก่อนครับคือ Inverse Shadow ในช่องชี้กลางครับ ท่านี้ถ้าให้พูดตามหลักการแล้วมันคือ Inverse Shadow เลยครับ แต่ว่าที่เรียกว่าเป็น Sonic เพราะว่าปากกามันไม่ได้มีรอบหมุน 1.5 แบบ Shadow ครับ โดยท่านี้เราจะจับปากกากลางๆแท่งครับในช่องชี้กลาง เสร็จแล้วเราจะชาร์จหานิ้วโป้งครึ่งรอบครับ หรือว่าเราจะสามารถเริ่มทำจาก Twisted Sonic ก็ได้ครับ เพื่อเป็นการสร้างแรงเหวี่ยงตอนต้น โดยสิ่งที่เราต้องทำครับจะเป็นการแยกช่องนิ้วเพื่อให้ปากกาหลุดออกมาจากช่องนิ้ว โดยการขยับนิ้วชี้ไปข้างหลัง แล้วก็ขยับนิ้วกลางมาข้างหน้า เหมือนตอนทำ Inverse Shadow ครับ เสร็จแล้วเราก็จะรับปากกาในง่ามนิ้วโป้ง โดยผมเชื่อว่าคนส่วนมากที่ดูคลิปนี้น่าจะทำ Neo Sonic เป็นแล้วนะครับ แล้วก็เราอาจจะงงมากในด้านความรู้สึกทำให้เราทำท่านี้ไปเป็น Neo Sonic แบบธรรมดาแทนได้นะครับ โดยเขามี 2 ทิปที่จะมาช่วยตรงนี้นะครับ ทิปแรกคือให้เราฝึก Inverse Shadow ให้เป็นก่อนครับ พอเป็นแล้วมันก็คือการทำ Inverse Shadow นั่นแหละนะครับ แต่ว่าจะรับในง่ามนิ้วโป้ง โดยลิงก์คลิปสอนท่านี้สามารถดูได้ด้านล่างเลยครับ ทิปที่2ครับท่านี้ถ้าดูดีๆนะครับ มันจะเป็นการคล้ายๆเป็นการโยนปากกาจากที่หนีบอยู่ นะครับ เข้าไปที่ง่ามนิ้วโป้งตรงๆเลย ลองพิจารณาตามภาพดูนะครับ แล้วก็สามารถลองฝึกตามโดยใช้วิธีนี้ได้ โดยพอเริ่มชินกับความรู้สึกแล้วนะครับ ให้เราเปลี่ยนมาใช้การชาร์จแทนการโยนเพื่อความลื่นไหลของท่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ